ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องคำภาพาโชคปูดำน้ำโชคเนาะค่ะ ค่ะตัวเลขหลักหน่วยหลักสิบสำหรับของคุณตาเนาะค่ะแม่ครู่ก็ได้มาแล้วเด้อค่ะได้มาแล้ว แต่คุณตาเนาะค่ะ จะแม่นคือปูดำ มันจะสับสนระหว่างเลข2เนาะค่ะเลข2กับตัวเลข5เนาะค่ะเพิ่นว่ารอก่อนเนาะค่ะรอก่อนแล้วก็จะจับคู่ให้เหมือนกันเนาะค่ะเดี๋ยวจะจับคู่ให้เหมือนกัน แต่ของคุณตาจะเด่นตัวใดนั่นค่อยมาว่ากันเนาะค่ะส่วนสำหรับคนที่เนาะค่ะที่แม่ครู่ได้ส่งเสือไปให้แล้วเนาะค่ะส่งเสือให้ไปให้แล้วถ้าผู้ใดได้สั่งจองเนาะค่ะสั่งจองไว้เนาะค่ะสำหรับเสื้อคอปกเนาะค่ะองค์ปู่พญานาค ห้าเศียรเนาะค่ะ เสื้อคอปกใส่สบายค่ะใส่สวยเราสามารถใส่ไปทำงานก็ได้นะคะ ถ้าใคร ที่สั่งมาหรือว่าโอนมาแล้วเรียบร้อยอย่างเงี้ยนะคะถ้าเกิดไม่ได้ของให้ทักมานะคะเราถ้าเกิดเราส่งแล้ว เราจะได้เอา ใบที่เราส่งให้อะค่ะ ให้ไปเช็คให้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ สำหรับคนที่เพิ่งสั่งมานะคะเดี๋ยววันนี้แม่ครูจะเข้าอำเภออยู่ค่ะเดี๋ยวจะเอาไปส่งให้เนาะถ้าใครยังไม่ได้ก็ ทักมาบอกได้นะคะค่ะก็ ยังมีไซส์อยู่นะคะสำหรับเลข เสื้อคอปกนะคะยังมีไซส์อยู่แต่เหลือไม่เยอะแล้วค่ะเหลือไม่เยอะไซส์ M สีส้มก็เหลือประมาณ3-4 ตัวนะคะสำหรับ สีส้มนะคะสีเหลือง ก็ยังพอได้อยู่นะ ตอนนี้ก็คือไซส์ M ใกล้จะหมดแล้วค่ะไซส์ M กับไซส์ L ใกล้จะหมดแล้วนะถ้าใครสนใจก็สั่งจองมาได้ค่ะส่วนสีดำนะคะสีดำที่เป็นคอกลมนะคะตอนนี้ก็มาเรียบร้อยแล้วกับสีขาวนะคะก็คือของเข้าแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับใครต้องการนะคะก็ทักแชททักไลน์มาได้ค่ะแต่ สีเหลืองกับสีส้มนะคะใกล้จะหมดแล้วสำหรับไซส์ M นะคะใกล้จะหมดแล้วแต่สีส้มเนี่ยแม่ครูชอบมากๆเลยนะคะ มันมีความรู้สึกว่าเวลาเราใส่มันดูหน้าสว่างหรือว่าทำให้เวลาเราแต่งตัวมันดูสดใสดีอะค่ะอันนี้เสื้อสีส้มนะคะไซส์ M ก็เหลือประมาณ4ตัวแล้วนะคะ สีเหลืองก็เหลือประมาณ5ตัวเนาะ ส่วน ถ้าเป็นไซส์ใหญ่เนี่ยของเข้าแล้วนะคะเพราะว่า ไซส์ใหญ่ของเรานะคะก็คือ จะขายดีมากค่ะจะขายดีมากแล้วก็ ของเข้าแล้วนะคะสำหรับ XL กับ 2XL นะคะสำหรับ เสื้อคอกลมนะคะองค์ปู่เหมือนกันนะคะจะทำเป็นองค์ปู่คู่กันนะคะทำเป็นคู่กัน แบรนด์ก็จะเป็นของปู่องค์ดำนะคะแล้วก็แม่ครูนะคะแม่ครูก็ได้เอาไปบวงสรวงเรียบร้อยแล้วนะคะเฮาเฮ็ดพิธีบวงสรวงเรียบร้อยแล้วสำหรับตัวเสื้อของปู่เนาะค่ะทุกตัวเนาะค่ะทุกตัวที่สั่งเอาเข้ามาใหม่เนาะค่ะ มีคนเนี่ยทักเข้ามาเนาะค่ะ หรือว่าโทรสอบถามเพราะว่าหลายๆครั้งเนาะค่ะที่เฮาจุดธูปของปู่ไปเนาะค่ะจุดธูปของปู่ไปแล้วมันถืออย่างเมื่อวานนี้เราได้090เนาะค่ะเลขของปู่ขึ้นลง1แต้มเนาะค่ะกับเมื่อวานนี้ลูกศิษย์ลูกหาก็ได้เนาะค่ะก็คือ91เนาะเพราะว่ามันเป็น090เนาะค่ะถ้าขึ้นก็คือ1แต้มก็เป็นเลข1เนาะก็ได้กันอยู่เนาะค่ะ แม่ครู่จะย้ำอยู่เสมอนะคะว่าเลขของปู่ไม่ว่าจะเป็นเลขธูปหรือเลขที่ท่านให้มานะคะขันเพิ่นหายมาใหม่ๆนะมันมักออกเล่าก็ไปออก20เนาะค่ะงวดนั้น ก็แล้วก็72ยังสิก็ออก5น้อยก็ค่อนข้างหลายเทื่ออยู่เนาะ ค่ะ สำหรับผู้ที่โทรมาเนาะค่ะว่าแม่ครู่ เห็นจุดธูปนะมันเข่าดีเพิ่นมามันเข่าดีเขา บ่ว่าจะเป็นห้าน้อยหรือล่าวมันเข่าดีแม่ครู่มีบูซ่าบ่มีค่ะชุดละ199นะคะ199มี20ดอกนะคะมี20ดอกนะคะถ้าใครสนใจกะทักเข้ามาได้เนาะค่ะการที่เราจะขอองค์ปู่พญานาคขอให้สำเร็จโดยเร็ววันนะคะอย่าขอ ย่าวอย่าขอเลื่อนลอยนะคะ เราขอกับองค์ปู่พญานาคเราต้องขอแบบว่าขอให้สำเร็จโดยเร็ววันเห็นภายใน3วัน7วันจังสี่เนาะค่ะจะเห็นผลเร็วจังสี่เนาะค่ะส่วนตัวเลขของปู่เราจะทำอีกทีหนึ่งคือวันที่14เนาะค่ะก็จะย้ำ แต่เมื่อคืนที่เราแต่งขันเนาะค่ะแต่งขันนี่จะขึ้นที่ชัดเจนคือ32เนาะค่ะ32เฮ็ดไปจังได้กับ32กับ39เด้อค่ะFC เพราะฉะนั้นนี่เนาะค่ะคือเพิ่นแต่งมามันจะตกแต่เลข39ไหมค่ะแล้วก็จะเป็น32อยู่อย่างนี้ตลอดเนาะค่ะ ให้ FC พิจารณาเอาเด้อค่ะคือท่านลองขอแล้วเนาะค่ะขอดูจังได้มันก็ตกคือเก่าเนาะค่ะอย่างคำที่3ก็เป็น39คือเก่าเนาะค่ะก็ลงมาถ่ายเลข2อีกเนาะค่ะ ขอจังได้ก็เป็นเนาะค่ะทำไมปู่ให้ไป79ก็เป็นจังซี่เนาะค่ะนี่ก็คือเพิ่นให้ขันแต่อันนี้ก็คือไม่เปลี่ยน3กับ9เนาะค่ะ แต่ตัวเลขของปู่เนาะค่ะ ยึดหลักไว้เลยเนาะค่ะคือ50เนาะค่ะแล้วก็39นี่แหละค่ะ แต่ปู่ให้หลักร้อยเรามาตัวเดียวก่อนก็คือ9นะคะให้หลักร้อยเรามาก็คือ9แล้วก็เลข0นี่ท่านก็ยังมองเห็นอยู่ท่านบอกแต่0มันจะอยู่ข้างหน้าท่านบอก0จะอยู่ข้างหน้านะคะเดี๋ยววันที่14เขาจะเฮ็ดพิธีอีกรอบนึงเพราะว่าหนึ่งแม่ครูได้ไปครอบครูมาเนาะค่ะอาจจะแรงหรือ สื่ออาจจะยังสับสนอยู่นะคะสื่ออาจจะยังสับสนเพราะว่า น้องเขาได้อัพขันขึ้นนะคะได้อัพขันขึ้นขันคู่ใหม่ก็เลยเวลาคุยกับปู่ยังสื่อสารกันยังไม่รู้เรื่องเนาะค่ะเพราะฉะนั้น วันที่14เนาะค่ะที่เฮาจะย้ำตอนที่เฮาได้91จังเสียเนาะเฮาก็จังมาเมืองเนาะค่ะแต่ตอนนี้ปู่ตั้งหลักให้เราแล้วเนาะค่ะตั้งหลักให้เฮาก็คือ50กับ93เนาะค่ะตั้งหลักไว้ก่อนเดี๋ยวปู่จะไปมึงมาให้เนาะค่ะเพราะว่าการที่ท่านจะไปสถานที่แต่ละที่มันก็ค่อนข้างยากที่จะเข้าไปยากเนาะเพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องรอเพิ่นเนาะค่ะเดี๋ยวแม่ครู่ตอนเย็นจะมาอธิบายของปู่ดำอีกรอบนึงเด้อเดี๋ยวแม่ครู่ไปธุระก่อน เอาตัวเลขของคุณตาไปก่อนนะคะคุณตาเด่นอยู่ที่หลักหน่วยคือ5กับ0เน้นที่0เนาะค่ะหลัก10 9กับ3เน้นอยู่ที่9เนาะค่ะแต่คุณตาก็ คือกันเลยกับปูดำเนาะค่ะ9อาจจะสามารถมาได้ทั้งหลักร้อยและหลักสิบเพิ่นบอกเนาะค่ะ9สามารถมาได้ทั้งหลักร้อยและหลักสิบเพราะฉะนั้น เฮา ลองพิจารณาเมืองเด้อค่ะสำหรับคนที่จะวิ่งนะคะแต่สายวิ่งของคุณตาเนี่ยบ่ค่อยพลาดเนาะค่ะแต่ว่าแม่ครู่สวยแม่ครู่ชอบเนาะว่ามันสวยเนาะค่ะถ้าเราจะจับนะคะก็คือ3553เนาะค่ะ3003เนาะค่ะก็จะเป็น93เลยตรงตัวบอจังสี่เนาะค่ะอีกตัวหนึ่งก็คือ9559 9009ถ้าจับของเพิ่นเนี่ยนี่ถ้าจับเนาะค่ะปกติแล้วเลขของคุณตาอาจจะมาด้วยกันเป็นคู่จังสี่เลยเนาะค่ะ ถ้ามาเนาะค่ะ คุณตายังบ่ทันได้หลุดเนาะค่ะยังบ่ทันได้หลุดท่านก็ยัง มาได้อีกคือเก่าเนาะค่ะสำหรับเลขวิ่งเนาะค่ะ คุณตาบอกว่าเดี๋ยวเนาะค่ะเดี๋ยวอีกมือสองมือคุณตาจะมาบอกอีกรอบนึงเพราะว่าเลขหลักหน่วยเนาะค่ะระหว่างเลข7เลข2มันคู่กันกับเลข5มันบ่เด่นมันบ่มีอันใดที่แบบว่าเด่นออกมาเลยเนาะค่ะมี2มี5มี7เนาะค่ะเพิ่นก็เลยเรียกหามาก่อนเนาะค่ะแต่ว่าตัวที่เด่นที่สุดก็คือ0สำหรับเลขหลักหน่วยเนาะค่ะแต่ว่าปูว่า0อยู่ข้างหน้าเด้ค่ะ ทางหน้าของปูน่าจะเป็น05หรือเปล่าคะหรือว่า03หรือว่า09เนาะค่ะจังมามึงกันอีกรอบหนึ่งเนาะสำหรับตัวเลขของคุณตาเนาะค่ะแต่ที่มั่นใจมากที่สุดตอนนี้ก็คือ9กับ3เนาะค่ะ2ตัวนี้คุณตาบอกว่าถ้าผู้ใดมักแล่นไปได้เลยค่ะไปได้ทั้ง2ตัวเลยระหว่าง3กับ9เนาะค่ะมั่นใจทั้ง2ตัวคุณตาว่าล้าน%เพิ่นว่าจังซี่เนาะค่ะ แม่ครู่ก็ดีใจอยู่เด้เพราะว่า ปู่จะเน้นที่3กับ2เนาะค่ะตอนนี้คือเน้นที่3กับ2แต่ท่านก็ยังมองเห็นเลข0อยู่เนาะค่ะรอบที่แล้วนี่ท่านยังมองเห็นเลข1เพิ่นว่า แต่งขันออกมายังไงก็เป็นเลข0แต่ยังไงปู่ก็ยังมองเป็นเลข1เนาะงวดนี้เพิ่นว่าแต่งขันออกมาย่ำได้ก็เป็น3กับ2เนาะค่ะเป็น3กับ2แต่ปู่ก็ยังมองเห็น0อยู่มันสิเป็น0อีหยังจังมา มึงกันนะคะส่วนตัวแม่ครู่ที่ได้ ลงทุนไปแล้วนะคะก็จะมี09 03 05เนาะค่ะที่แม่ครู่ได้ซื้อไปแล้วนะคะคือ09 05 03เนาะค่ะ อันนี้คือแม่ครู่ได้ ซื้อแล้วเรียบร้อยนะคะหยิบจับลอตเตอรี่แล้วเรียบร้อยอีกตัวหนึ่งแม่ครู่จะไปจับนั่นก็คือ93เนาะค่ะ ตัวเลขเนาะค่ะที่ปูเพิ่นเฮ็ดให้เฮาเนาะค่ะเพราะฉะนั้นอันตัวที่เด่นๆที่สุดคือ32เนาะค่ะมันจะมาน้ำกันบ่เนาะค่ะแต่ว่าส่วนตัวแล้วแม่ครู่เอาน้อยหน่อยเนาะค่ะเพราะว่าเลขมันไม่สวยเนาะเลข1 31 32อย่างสี่แม้มันบ่สวยเนาะค่ะแม่ครู่ก็เลยหยิบจับไปนิดนึงก่อนเนาะสำหรับตัวเลขของปูเดี๋ยวแม่ครู่จะเน้นนักอีกที่นึงก็คือวันที่14ถ้าเกิดว่าโอเคเนาะค่ะก็ จะได้เน้นนักเนาะค่ะในระหว่าง31กับ32แต่เมื่อคืนเนาะค่ะแม่ครู่ได้หมู่บ้านนี้แม่ครู่ได้ไป หยิบจับลอตเตอรี่มาเนาะค่ะเมื่อคืนนี้แม่ครู่ได้ฝันเนาะค่ะฝันว่า ได้ไป เหมือนกับกลับบ้านเก่านี่แหละค่ะกลับไปบ้านเก่าแต่ว่ามันมีอยู่ร้านค้าร้านนึงก็จะเจ้าแบบว่า ขายของที่เป็นแบบเหมือนมีอาหารเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเวลาก็ทำเหมือนใส่ถาดนะคะ แต่ราคาถูกเขาก็เลยแม่ครูก็เลยมีความรู้สึกเฮ้ยทำไมได้เยอะจังก็เลยเอามาเขาบอกลองไหมเขาบอกเนี้ยเขาบอกว่าลองกินไหมมันก็จะมีข้าวมีอาหารเยอะแยะเลยแม่ครูบอกลองแม่ครูก็เลยไปตักมาชิมมันก็อร่อยเนาะ แม่ครูก็เลยมีความรู้สึกว่าตัวเลขที่แม่ครูเสี่ยงโชคไปแล้วน่ะ มันเข้าแล้วเพราะว่า มีคนได้ยก ถาดกับข้าวเนาะค่ะถาดเขาแม่ค่ะมาให้แม่ครู่แม่ครู่ก็ได้กินเนาะค่ะก็ลองเอาไปพิจารณามึงเนาะค่ะที่แม่ครู่บอกนะคะแม่ครู่ เน้นไปก็คือ3993นะคะที่ ได้เสี่ยงไปแล้วเนาะค่ะแล้วก็12เอ้ยขอโทษค่ะ 13 32 นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ 05 09 03 เนาะแม่ครูเอาไปทอนี้ก่อนเนาะค่ะ วันที่ 14 ค่อยว่ากันใหม่เนาะค่ะ คลิปของคุณตาเนาะค่ะ ฟันไปที่ 9 นะคะ 9 กับ 3 คุณตามั่นใจทอกันเนาะค่ะ มาล้านเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่าเนาะค่ะ คลิปนี้จะจบเพียงเท่านี้ก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ เดี๋ยวจะเอามาอธิบายตัวเลขของปู่ดำอีกรอบหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ